ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้ง วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาด นั่นก็คือไก่ เค สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในวิดีโอนี้เราจะรีวิวรายละเอียดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาของรถคันนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถใหม่สักคันอย่าลืมดูจนจบคลิปนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยไก่ เค สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ที่ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางมาพร้อมกับไฟ ดี อาร์ แอล ที่ออกแบบให้ดูโดดเด่นกระจังหน้าแบบสปอร์ตและบึกบึนช่วยเสริมให้รถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคม และล้ออัลลอยแบบทูโทนที่เสริมความหรูหรา ขณะที่ด้านหลังของรถก็ไม่แพ้กัน มีไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์สปอร์ตกันชนท้ายและสปอยเลอร์ที่เข้ากันอย่างลงตัว ทั้งหมดนี้ไม่ได้ดูดีแค่ภายนอก แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางแอโรไดนามิกอีกด้วย เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกถึงความหรูหราและความล้ำสมัยอย่างแท้จริง แผงคอนโซลด้านหน้าใช้วัสดุแบบ soft touch มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้ว และจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบชาร์จไร้สายแสงไฟภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light และเบาะนั่งแบบมีระบบระบายอากาศ ก็เป็นฟีเจอร์เด่นที่ให้ความสะดวกสบายอย่างเต็มที่ เบาะหลังเองก็มีพื้นที่กว้างขวาง ทั้งที่วางขาและที่วางศีรษะทำให้เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวด้วย ในเรื่องสมรรถนะไก่ เค สี่ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดหก ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าการตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่ารวดเร็วและนุ่มนวล โดยเฉพาะเมื่อเปลี่ยนจากการขับขี่ในเมืองไปยังถนนทางไกล ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch เจ็ด สปีดให้การขับขี่ที่ลื่นไหลและสนุก ระบบช่วงล่างก็ถูกจูนมาให้เหมาะทั้งกับการขับขี่แบบสบายและการยึดเกาะถนนในความเร็วสูง อัตราประหยัดน้ำมันก็ถือว่าน่าประทับใจ ให้ได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ ในด้านความปลอดภัยไก่ เค สี่ ก็ไม่เป็นรองใครมาพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวระบบเตือนจุดบอดระบบช่วยให้อยู่ในเลนและระบบความปลอดภัยขั้นสูงอีกมากมาย ซึ่งรถรุ่นนี้ก็ได้รับคะแนนความปลอดภัยที่ดีจากการทดสอบการชนทำให้มั่นใจได้ในการใช้งาน สุดท้ายคือเรื่องของราคาไก่ เค สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า จะมีหลายรุ่นให้เลือกโดยรุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท แม้ราคาจะดูสูงเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับฟีเจอร์สมรรถนะและความสะดวกสบายที่ได้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า นี่คือรีวิวแบบละเอียดของไก่ เค สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่างแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจอีกคันครับ